อ่ะเป็นยังไงบ้างครับงานบอลที่ผ่านมา
งานบอล
เป็นคู่ไฮไลท์สองคู่ปิดท้าย
คู่ไฮไลท์นะ
มั้งเหรอ
ฮะ
เราเป็นคู่ไฮ
สี่คน
จริง
ไลท์นะ
นะ
หรือเปล่า
อ่ะเขาบอกไฮไลท์คู่เราสองคู่
อยู่ท้ายสุดเลยจ้า
สองคู่
เออ
ท้ายสุดเลย <laughs> เรียกว่าปิดงาน
ติดงาน
อืม
เออ
เป็นไงบ้างได้
ก็
ก็
ได้โชว์ความหวาน
ดีนะก็ก็ก็ดีนะใช่แฟนๆยังเหนียวแน่นเหมือนเดิมแล้วก็คนก็ยังเต็มสนามเหมือนเดิมก็ยังก็ก็ยังต้องขอบคุณจากใจจริงๆที่แบบอุตส่าห์มานั่งอุตส่าห์มาแบ่บทนเราดูเตะบอลชมชมกิจกรรมร่วมกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ย
ก็ดีนะคะ ใช่ ใช ค่ะ แล้วก็ เป็นช่วงที่ร้อนมากๆด้วย แล้วก็อีกอย่างก็คือเราเพิ่งเจอแผ่นดินไหวด้วยเนาะ
อืม ใช่
อ่า
อืมก็ก็ยังมาให้กำลังใจกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่
อ่ะอย่าง
จริงๆจริงๆหมากคิมจำได้ไหมวันแรกที่เรามาในงานฉลองฟุตบอลน่ะเราทำหน้าที่อะไรกัน
โอ้เยอะมาก
ไม่ถึงตอนตอนเด็กๆอะเหรอ
ไม่ตอนตอนตอนที่บอกว่าพอมาเป็นนักแสดงช่องสามแล้วต้องลงสนามมาเราทำอะไรกัน
เป็น ใหม่ๆมาเลยอ่ะ
โหมีทั้งเปิดเปิดโชว์มีทั้งโชว์
อืม
เตะบอล
เตะบอล
อืม
โชว์ไม่รู้กี่โชว์
โอ้
แล้วก็ต้องวิ่งรอบสนามเปลี่ยนชุด
เออ
เออ
เออวิ่งแบบเปลี่ยนชุดใช่ใช่
วิ่งแต่มาปีนี้ก็ชิลหน่อยคิมก็แค่เตะลูกโทษแล้วก็ขึ้นร้องเพลง
อ่า
เด็กเขาเยอะไงเด็กเด็กเขาเยอะ
ชหวานชหวาน
เออ
ให้เด็กเขาเตะบอลไป
ซึ่งเราก็ซึ่งเราก็มองไปว่านั่นเมื่อก่อนก็คือเรา
เออ
ใช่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 
เด็กๆเมื่อ
ใช่เราก็ดูอยู่เนาะ
แต่จริงๆเราก็ยังเด็กอยู่นะเราก็ยังไม่ได้
เราก็ยังเด็กอยู่แต่เราแค่แบบ
เราให้พื้นที่เขา
อ่
ใช
เออ่
เอ
า
อ
นะ
เราทำมาแล้ว
แล้วมันมันมันต้องมี moment ไหมเพราะว่าอีกหลายคู่มันแบบมันขิงมันหวานกันแบบเกิน
ไม่เพราะเพราะเขาบอกว่าปีนี้ก็คือโชว์ฟุตบอลหรือโชว์หวานเพราะว่าหลายคู่มากันแบบว่าเป็นแพ็กเกจ
จริง
เหรอ
มาก
อ๋อเหรอ
จริง ในสนามเราหมั่นไส้คู่ไหนสุดคะ
ขิงคู่ไหนขิงคู่ไหนรู้สึกแบบ
ฮะ
คู่ไหน
อืม
คู่ไหนรู้สึกแบบอืม
ดูแล้วรู้สึกแบบอ๋ออืม
ไม่ได้หมั่นไส้นะแต่รู้สึกว่าน่ารักดีอ่ะคือรู้สึกว่าแบบก็ดีนะเป็นอีก
เออ
เป็นอีกมิติใหม่เนาะ
เออเดี๋ยว
ของ
จริงไหม
นี้มันก็สมัยนี้มันก็แบบนะเปิด
ใช่ใช่ค่ะเปิดมากขึ้น
จริง
ใช่ใช่ใช่
หรือว่าหรือว่ารู้สึกว่าพวกเราก็ไม่ได้แพ้ใครเหมือนกัน
จริงเหรอเราไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
เราไม่ได้ทำอะไรเลย
จริงหรือเปล่า
เราไม่ได้ทำอะไรเลยปีนี้ปีที่ปีที่แล้วทำ
เออ อ้าว
พี่เดียวนะ
ทีที่เราทำทีนี้ไม่ได้ทำ
ปีนี้ชิวๆเลย
เออ
ใช่ใช่
ค่ะ
เออมันมีผลนะเพราะว่าวันนั้นครูเรามาทันมาไม่ทันใช่ไหมวันศุกร์
ไม่ทันไม่ได้ซ้อมกันเลยค่ะ
เออเออ
อ๋อใช่
แก๊งเราไม่ได้ซ้อมกัน
แก๊งเราคือแบบ
ใช่กำลังจะมาแต่มาไม่
กำกำลังจะออกจากบ้านแล้วก็เกิดเรื่องขึ้นเราก็เลยแบบเอ้ยเบรกก่อนดีกว่าเพื่อ
เออเออเออ เหตุไปก่อน
ใช่ค่ะ
ความปลอดภัย
เพราะว่ารถติดมากด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่ใช่
อืมใน part ของเรามีผลกระทบยังไงบ้างกับเหตุ กับการที่เกิดขึ้นเมื่อวันศุกร์
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แผ่นดินไหว
แผ่นดินไหว
อ๋อที่บ้าน
เราเราน้อย
จริงๆเราอยู่ที่บ้านแล้วเราก็รู้สึกเหมือนกันเนาะ
ใช่เรารู้สึก
เออแล้วก็แบบไอ้ทางออนไลน์เนี่ยเร็วมากๆเลยก็ดีที่แจ้งข่าวกันว่าแบบเออจริงๆแล้วนึกว่าเราเวียนหัว
เออเออใช่ใช่
อื
<laughs> นึกว่าเราแบบเออจะล้มจะล้มอะไรเงี้ย
ม ว่าบ้านหมุน
เออ
เออก็
แบบถึงวัยแล้วเหรอ
ใช่ใช่
ถึงไวแล้วเหรอ
ไม่น่าจะเร็วขนาดนั้นนะ
แล้วก็แล้วก็หลังจากนั้นเราก็เห็นข่าวที่ที่ส่งกันมาก็คือตึกถล่มเนาะก็
เออ ใช่
ใช
แบบโห
่
หลายหลายชีวิตอยู่ในนั้นก็ก็น่าเห็นใจน่าสงสารนะครับก็ฝากความแสดงความเสียใจไปณที่นี้ด้วย
อืม เอออะอย่างความเสียหายที่บ้านเราเกิดขึ้นบ้างไหมสำหรับบ้านเรา
อย่าไม่ได้เสียหายเลยเทียบกับ
อืม
อืม
เทียบกับบ้านคนอื่นไม่ได้เลยเทียบกับคนที่อยู่คอนโดไม่ได้เลย
เออ ใช่ รู้เลยนะว่าแบบคือ เอ่ออาคารอ่ะก็เสียหายสภาพจิตใจก็เสียหายว่าแบบเออเขา
อืม ใช่
ใช่
แบบไม่กล้าขึ้นไปห้องเขาบ้านเขาอะไรอย่างเงี้ยเออเข้าใจ
แค่เนี่ยเพื่อนสนิทเราเลยอย่างยาย่าอะไรอย่างเงี้ยยังเจอผลกระทบแบบโอ้โหนาง
เออใช่
หนีกันมา
นอยเลย
ยาย่าเออ
แบบว่า
ใช่ใช่
อ่ะ
เป็นดราม่าเลย
อ่ะแล้วแล้วคิมได้อัปเดตเออได้อัปเดตอาการกับยาย่าไหมว่าคุณพ่อว่าเป็นยังไง
<laughs> เป็นซีนดราม่าเลยอะ อัปเดตค่ะตอนนี้คุณพ่อกลับไปเอ่อนอร์เวย์แล้วค่ะใช่ก็อัปเดตกันตลอดอะค่ะแล้วก็ทุกคนก็ตกใจกับเหตุการณ์นั้นอะมัน
เราเว
อืม
ต้องแบบเขาเรียกว่าอะไร evacuate
ดูแลกำลังใจ
ต้องอพยพออกมาทันทีเลยใช่ไหมคะคนที่อยู่คอนโด
อืม
ใช่ใช่
แล้วก็มันก็ทั้งทั้งกลัวแล้วก็ตกใจแล้วก็ทำอะไรไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ย
มันก็คือเรื่องใหม่ของบ้านเราอะเนาะผมว่ามันก็หลังจากนี้ก็
ใช่
<laughs> ก็ไม่รู้ต้องยังไงแล้วล่ะ <laughs> ต้องช่วยกันเป็นหูเป็นตาเออเรียนรู้กันไป
ก็ เรียนรู้เรียนรู้ปรับตัวอืม
ถ้าใครมีความรู้ก็นั่นแหละในโซเชียลก็น่าจะพูดกันเยอะ
อืม
อย่างอย่างย่าเองจิตใจเขาเป็นยังไงบ้างเพราะว่ามันเป็น
เพราะว่าเขาเขาต้องขึ้นโชว์ด้วยวันรุ่งขึ้น
ใช่ค่ะก็นางก็ตกใจแล้วก็ไม่กล้ากลับบ้านอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็แบบมามาอยู่บ้านเราไหม
เอออ๋อนี่
แต่คือแต่คือตอนนี้ก็คือทุกอย่าง ไปในทิศทางที่ดี
เรียบร้อย
ตอนนี้ดีขึ้นแล้วค่ะก็ ก็ น่าจะดีขึ้นแล้วค่ะแล้วก็มีการตรวจอะไรอย่างเงี้ยของตึก ก็น่าจะมีผู้เชี่ยวชาญมาตรวจตึกอะไรอย่างเงี้ยจนกว่าจะกลับไปได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อย่างคิมกับหมากพอมันเกิดการนี้เราต้องกลับไปดูแลบ้านเราไหมว่ามันจะต้องเพิ่มเติมตรงไหนเพื่อสร้างความแข็งแรงพร้อมรับสถานการณ์ในอนาคต
โหพูดยากเลย <laughs> บ้านก็สร้างไว้เสร็จแล้วด้วย <laughs> เออพูดยากเลยอ่ะแล้วมันอันนี้
เออ
รู้เลยอ่ะ
มันเป็นเรื่องของอนาคตแล้วมันเป็นสิ่งที่มันคุมไม่ได้จริงๆอะเนาะมันเป็นเหตุการณ์ธรรมชาติเราก็ไม่รู้จะทำยังไงก็เกิดก็ต้องเกิด
อะไรอย่างบ้านบ้านหมากที่ที่ที่ลำปางเป็นไงบ้าง
ที่ลำปางไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเออที่ผมว่าเออ
เอ้า
เออกรุงเทพอ่ะตึกสูงมันเยอะไงมันเสียหายค่อนข้างน่าจะเยอะกว่าเชียงใหม่ตึกสูงไม่ค่อยเยอะอืม
อ่า
ไฟป่าพี่หมากช่วงนี้ไฟป่าลำปาง
ไฟป่า
ใช่ไฟป่า
ไฟป่าลำปางอีก
ยังอยู่ไหมอ่ะผมก็
ยังมียังอยู่
ได้ยินข่าวยังอยู่ไหมเออก็ก็เป็นห่วงนะ
ใช่ใช่ใช่
ก็เป็นห่วงมีทั้งฝุ่นทั้งอากาศร้อน คนก็ยังไป จุดอะไรอีกโอ้เยอะแยะนะฮะก็บ้านเมืองเราก็ช่วยกันดูแลหน่อยแล้วกัน
แต่ว่าไม่ไม่ได้อยู่ใกล้กับบ้านพี่หมากใช่ไหมครับ
ไม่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 แต่ว่าผลกระทบ เพื่อนอะไรเงี้ยในกลุ่มก็ส่งกันมาว่าแบบเออควันแบบมลพิษเยอะ
อ่ะ summer นี้มีแผนเที่ยวไหนไหมคะ
ซัมเมอร์
summer
ไป
หนี
นี้
ทำงานครับ
หนีร้อนไหมคะ
ไปทำงานค่ะ ใช่
ทำงานเลยเหรอ
ทำงานเลย
ทำงาน
<laughs> ทำงานที่ญี่ปุ่นค่ะแล้วก็
อ่า
แต่ว่าเราจะมีไป ไปภาคใต้นี่
ไปภาคใต้
อาจ้าจ้า
จะไปเที่ยวก่อน
เอาจ้า
ไปด้วย
จะไปเที่ยว
จ้า
กันใช่ไหม
ก่อน
จ้าจ๋านี่คือไปด้วยกันหรือ
จ้าจ้า
ไปด้วยกันไปด้วยกัน
เปล่า เออ
ลืมวันลืมคืน
อ่ะเรียกว่าเรียกว่า summer ไหม เรียกว่าทริ ป
ซัมเมอร์ซัมเมอร์
summer summer
summer แหละ
ซัมเมอร์
แล้วก็แล้วก็น่าจะมีกลางปีเลย
ใช่
อ๋
ค่ะ
ไม่ไม่ไม่
อ
ใช่
ไม่ได้ต่างประเทศใช่ไหม
ไปต่างประเทศกลางปีอะค่ะไปทริป
เออ
ยุโรปไหมคะหรือว่า
ยุโรปค่ะยุโรป
อย่าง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 ช่วงนี้เองยุโรปน่าน่าเป็นห่วงเหมือนกันเพราะว่าก็จะมีข่าวเยอะเกี่ยวกับเรื่องของ วอลอะไรแบบเนี้ยค่ะ ทำกินอาหาร
เดี๋ยวต้องอัปเดตคิมหน่อยนะคิมไม่ <laughs> จะไม่จะไม่รู้เรื่องเลย
อ๋อเออ ใช่เราก็
เอาแบบแบบ
จริงๆผมว่าก็เราก็พยายามใช้ชีวิตให้ปกติแหละแล้วก็แล้วก็แล้วก็เสพข่าวที่แบบ
เออ
เออให้มันพอควรอ่ะแต่ว่าใช้ชีวิตให้มันปกติ อืม
อ่ะเรื่องเราบ้างเรื่องเราบ้างน้องคิมเป็นเป็นไงบ้างกับสุขภาพเรา
สุขภาพสุขภาพ
ตอนนี้ดีขึ้น follow up ไปแล้วค่ะ
follow อืม
ตอนนี้รอรอทำ
อืม
ซี ที scan ค่ะ
อืมอืม
ว่าแบบ อะไรยุบไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
แต่ว่าเท่าที่ดูแล้วอ่ะมันเหมือนดีขึ้นเยอะมากๆมากๆมากๆแล้วค่ะคิมรู้สึกว่า
อืม
respond กับยาได้ดีมากค่ะ
เออ
ตอนนี้ก็แค่ต้องดูแลตัวเอง
เห็นว่าจิตใจเราก็ดีขึ้นด้วย
ดีค่ะ
เออ
ใช่
ปล่อยว่างแล้ว
ปล่อยวางเลยปล่อยวางเลยเหรอ
เป็นไงบ้างความพารานอยมันมันจางหายไปเยอะมะ
อืม
ก็ตอนแรกมันก็นอยจริงๆอ่ะเพราะว่าคำพูดหมออ่ะคือเขาจะพูดแบบ worst case ไงคะแล้วเราก็หยิบคำพูด
อ่าอ่า
worst case ของเขามาคิดไง
เก็บเลย memory ไว้
จริงๆเขาไอ้ไอ้ที่เขาพูดดีๆเราก็ไม่ได้หยิบมาฟังไง
ใช่
เออเออเออ
มาฟังแค่ part ที่ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยก็
เออ
อืม
หน่อยอะไรอย่างงี้ค่ะแต่ว่าพอไป
เออ
ศึกษาพอคุยกับคุณหมอหลายๆคนแล้วก็มีคุณหมอหลายๆคนรีวิวเคสเราอะไรอย่างเงี้ยก็สบายใจขึ้นค่ะเพราะว่าวิธีการรักษาก็ค่อนข้างมาถูกทางอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออ สามีเรากำลังใจเขานะเขาเต็มที่มากใช่
คุณหมาก ว่าไงบ้างครับ
โอ้ยเต็มที่ไปด้วยทุก
ไหม
appointment เลยค่ะ
เออ
ใช่ อยู่ข้างๆตลอด
เห็นไหมล่ะ
เราให้กำลังใจไงครับ
ครับ
เราให้กำลังใจยังไง
ก็ <laughs> ก็ปกติครับไม่มีอะไรก็พาไปส่งครับผมเสร็จก็พาไปกินข้าว
เออ เออ
พาไปส่งแล้วก็ตัวเองก็ไป
เออ
อ๋อ
นวดต่ออะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อะไรวะ
ระหว่างที่ไปส่ง
มัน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 ดูมันมันพอมันใกล้ชิดมันหวานขึ้นกว่าเดิมมะหมายถึงว่าพอไปส่งกันดูแลอย่างแบบ
ได้ดูได้ให้กำลังใจกันอะไรเงี้ย
คือมันก็เป็นบทพิสูจน์ในชีวิตคู่อะที่มันแบบพอเรา
อืม
มันก็ต้องมีแบบป่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
แล้วก็เนาะมันก็ทำให้สบายใจที่เรามีคู่ชีวิต
มีมี เอ่อมีคนอยู่ข้างๆอืม
อยู่ข้างๆเราอะไรเงี้ย เพราะว่าถ้าถ้าเราอยู่ตัวคนเดียวเราก็ไม่รู้จะให้ใครมาดูแลเราเหมือนกันนะจริงๆ
จริงๆพอกิมถามหมอแล้วมันมีผลต่อการมีลูกหรือว่าต้องขยับออกไปไหมว่า จากที่ตั้งเป้าไว้ว่าต้องปีหน้าปีมาอะไรอย่างเงี้ย
อืมใช่ค่ะก็คือตอนเนี้ยไม่ได้ไม่ได้เรียกว่าไม่ได้มี
โฟกัส
plan เลยกันแล้วกันเรื่องลูกอะเอาตัวเองก่อนตอนนี้เอาแค่ให้เราแข็งแรงที่สุดก่อนค่ะแล้วก็ถ้าถ้าเราพร้อมแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ค่อยเอาตอนที่แบบพร้อมจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ เอาตัวเอง เออ
ค่อยค่อยๆคุยกับหมอดูอีกรอบหนึ่ง
ใช่
ใช่ <laughs> หมอดูด้วยนะ
เราสะดวกแล้ว
ใช่
<laughs>
ใช่
ใช่
โอเค
แล้วก็ได้
ขอบคุณค่
ครับ
ถามหมอนะหมอดู
ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ